สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมหน้ากัน สี่ คนนะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณจำเริญตันสมบูรณ์ และคุณวัสมนอุจรินทร์ ร่วมคุยข่าวกับดิฉันวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ในฝากฝั่งชาติตะวันตกกันดีกว่า เพราะว่าก็พูดถึงสถานการณ์ในจีนและเมียนมานะคะ โดยสหรัฐ สหภาพยุโรปและอังกฤษเองก็ประกาศมาตรการลงโทษชุดใหม่ ต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมใช่ไหมคะ คุณรัตพลคะ
ครับหลายคนจับตามองนะครับเรื่องปฏิกิริยาของโลกตะวันตกต่อจีนแล้วก็ต่อเมียนมานะครับล่าสุดนะครับสหรัฐสหภาพยุโรปแล้วก็อังกฤษนั้นได้ประกาศใช้มาตรการลงโทษชุดใหม่นะครับต่อเจ้าหน้าที่ของจีนแล้วก็เมียนมาหลายคนนะครับจากกรณีของจีนนี่ก็คือเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนในมณฑลซินเจียงที่เป็นที่อยู่ของชาวอุยกูร์ชาวมุสลิมชนกลุ่มน้อยนะครับแล้วก็มาตรการที่ใช้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามประชาชนในเมียนมานะครับเริ่มต้นด้วยจีนก่อนละกันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับแอนโทนีบลิงเคนก็ได้บอกว่าสหรัฐนั้นได้ประกาศมาตรการลงโทษครั้งนี้เนี่ยเพื่อแสดงความเป็นเอกภาพกับพันธมิตรของสหรัฐสืบเนื่องจากกรณีในมณฑลซินเจียงนะครับกระทรวงการคลังของสหรัฐได้ประกาศวันจันทร์นะครับว่าได้ใช้มาตรการลงโทษต่อบุคคลที่เป็นระดับบิ๊กนะครับของของจีนก็คือระดับพรรคคอมมิวนิสต์ของมณฑลซินเจียงนะแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานความมั่นคงในมณฑลซินเจียงนะยุโรปแล้วก็อังกฤษก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ด้านกระทรวงการต่างประเทศจีนก็ออกคำเตือนครับว่าจีนนั้นจะตอบโต้อย่างแข็งกร้าวนะครับกับการลงโทษใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของจีนในมณฑลซินเจียงแล้วก็ประณามนะครับการลงโทษของโลกตะวันตกครั้งนี้ว่าไม่มีหลักฐานรองรับนะครับ จีนก็ตอบโต้ด้วยการประกาศใช้มาตรการตอบโต้ด้วยการลงโทษพลเมืองชาติตะวันตกสิบคนนะครับรวมทั้งสมาชิกห้าคนของสหภาพยุโรปตลอดจนนิติบุคคลอีกสี่แห่งนะฮะเรื่องการให้ข้อมูลผิดๆแล้วก็บอกว่าเป็นคำโกหกอ่าทีนี้มาที่เรื่องเมียนมากันบ้างนะครับหลายคนจับตามองว่าสหรัฐนั้นจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับการประณามนั้นเป็นเพียงคำพูดหรือไม่นะครับปรากฏว่ากระทรวงการคลังก็ได้ประกาศมาตรการลงโทษกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพเมียนมาสองคนนะครับก็คือตันฮเลียงนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ ทหารผู้รับตำแหน่งดูแลกองกำลังตำรวจนะฮะรวมถึงนะฮะพลโทอ่องโซนะฮะเขาเป็นผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ดูแลปราบปรามผู้ประท้วงที่ผ่านมานั่นเองครับโดยผู้ถูกลงโทษดังกล่าวนั้นจะถูกทั้งยึดทรัพย์นะฮะแล้วก็ระงับวีซ่า ส่วนชาวอเมริกันก็ห้ามทำธุรกรรมกับบุคคลแล้วก็องค์กรเหล่านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ครับคุณอิทธิการรัฐบาลอเมริกันนั้นก็ได้ประกาศมาตรการลงโทษต่อสมาชิกระดับสูงของกองทัพเมียนมาไปแล้วนะครับ รวมทั้งบริษัทที่มีความเชื่อมโยงกับกองทัพสืบเนื่องจากการทำรัฐประหารแล้วก็การปราบปรามผู้ประท้วง ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตนับหลายร้อยรายแล้วนะครับ อย่างน้อยก็คือกว่า สองร้อยห้าสิบ คนครับ คุณอิทธิการ
ค่ะ ยังเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ขยับมาที่สถานการณ์โควิดกันบ้าง โดยเฉพาะวัคซีนที่ผลิตโดย แอสตราเซเนกา นะคะ ซึ่งทาง แอสตราเซเนกา เปิดเผยออกมาเมื่อวันจันทร์ค่ะว่าผลการทดสอบวัคซีนโควิดในสหรัฐนั้นแสดงให้เห็นค่ะว่าวัคซีนของบริษัทสามารถป้องกันอาการรุนแรงจากโควิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นแถลงการณ์ของ แอสตราเซเนกา นะคะ โดยบอกว่ามาจากการทดลองกับกลุ่มตัวอย่างประมาณ สามหมื่นสองพัน คนในอเมริกา แล้วก็พบว่าวัคซีนมีประสิทธิผลสูงอย่างคงที่ในการป้องกันโควิด ในกลุ่มประชากรต่างๆที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ แล้วก็ในกลุ่มประชากรอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนั้นจะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทาง แอสตราเซเนกา ยืนยันว่าวัคซีนมีความปลอดภัยสูง ขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดที่ร่วมพัฒนาวัคซีนนี้ก็เปิดเผยการทดสอบในอเมริกาด้วย บ่งชี้ว่าวัคซีนนี้ค่ะมีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อโคโรนาไวรัสแบบแสดงอาการนะคะ ได้ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าหลายประเทศในยุโรปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยระงับการใช้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา ไปชั่วคราวนะคะ เพราะว่ากังวลเรื่องของประเด็นการเกิดลิ่มเลือดหลังวัคซีนหลังการเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าทางสำนักงานยาของยุโรปก็ยืนยันเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าวัคซีนของ แอสตราเซเนกา เนี่ยปลอดภัยทำให้หลายประเทศอย่างทางฝรั่งเศสเองเยอรมนีรวมถึงอิตาลีก็เริ่มกลับมาฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกันแล้วนะคะ ขณะที่องค์การอนามัยโลกก็ออกมาย้ำยืนยันอีกครั้งเมื่อปลายสัปดาห์อีกรอบนึงนะคะว่าการใช้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา เพื่อป้องกันโควิดที่กลายพันธุ์เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ให้มองว่าประโยชน์จากวัคซีนเนี่ยถือว่ามากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยที่ผ่านมาวัคซีนของ แอสตราเซเนกา นะคะ ก็เป็นตัวเลือกแรกๆค่ะของประเทศที่กำลังพัฒนา เพราะประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของราคาที่ถูก ขณะเดียวกันก็คือเรื่องของการเก็บรักษาที่ง่ายกว่าวัคซีนตัวอื่นๆที่ออกมาในช่วงที่ผ่านมา โดยทาง เอ พี รายงานนะคะว่าตอนนี้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา เนี่ยได้รับการรับรองในมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าไปแล้วนะคะ ในขณะที่ตอนนี้อเมริกาไปถึง ไมล์สโตน สำคัญในด้านวัคซีนก็คือแจกวัคซีนไปครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสแรกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่ทิศทางตัวเลขผู้ติดเชื้อรวมถึงคนที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ในกราฟที่เป็นขาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนทางการหลายรัฐก็ประกาศมาตรการผ่อนคลายเพื่อควบคุมการระบาดกันไป แต่ว่าล่าสุดทาง ซี ดี ซี ก็บอกว่าใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งกาดตกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่โควิดนั้นจะกลับมาระบาดรุนแรงได้อีกครั้งใช่ไหมคะ คุณจำเริญคะ
ใช่ เพราะว่าการที่มีวัคซีนหรือว่าการฉีดได้ถึงหนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า นี่จบสิ้นลง อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ แพทย์หญิงโรเชลวาเลนสกี้ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมป้องกันโรค ซี ดี ซี เตือนเอาไว้ วันนี้เอง
อืม
แล้วแสดงความกังวลว่าสถานการณ์การระบาดเนี่ยอาจจะหวนกลับมาระบาดใหม่รุนแรงได้อีกครั้ง ทำไม เพราะว่าทางหลายรัฐเนี่ยเริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุมละ หลายรัฐเนี่ยเริ่มคนเริ่มเห็นมีข่าวเผาหน้ากากกันบ้างที่อาริโซนาหรือว่าเริ่มไม่ใส่หน้ากากกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วประชาชนก็เริ่มกลับมาเดินทางทั่วประเทศอีกครั้ง เพราะฉะนั้นผู้อำนวยการศูนย์ ซี ดี ซี ถึงได้เตือนบอกว่า ตอนนี้เนี่ยตัวเลขเฉลี่ยการติดเชื้อรายวันเนี่ยช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยในวันละ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย ราย ยังถือว่าสูงยังไม่ได้ลดน้อยลง และสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยตัวเลขเฉลี่ยการติดเชื้อเฉลี่ยต่อวันก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คนต่อวัน ก็เป็นคำเตือนนะครับว่าภาวะระบาดใหญ่ยังไม่สิ้นสุดลง แล้วตอนนี้หลายรัฐ ของสหรัฐเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อ ที่กลายพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น่าวิตกคือแคลิฟอร์เนียเนี่ย
อืม
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อใหม่เป็นการติดเชื้อกลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่ายังไม่นิ่งนะครับ ถึงแม้ว่าวัคซีนจะมาแล้วก็ยังไม่นิ่งนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของในอเมริกา ส่วนที่ไม่นิ่งอีกด้านหนึ่งทีมงานไวรัสวิทยาขององค์การอนามัยโลกก็บอกว่าควรจะมีการขยายผลการสืบหาต้นตอของไวรัสเนี่ยออกไปจากจีนไปยังกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างเช่นเวียดนาม เมียนมา ไทย แล้วกัมพูชาเป็นต้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่านักวิทยาศาสตร์บอกว่าเมื่อต้นปีที่แล้วมีการพบเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความคล้ายทางด้านพันธุกรรมหรือจีโนม คล้ายกับเชื้อซาโควีทู หรือเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นก็มีการเชื้อพบพบไวรัสอีกหลายชนิดที่คล้ายคลึงกับเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกัน ทั้งในไทยและในกัมพูชา นักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่า
อืม
ในเมื่อยังไม่ได้มีการศึกษา มีการถึงตอนนี้มีการศึกษา ค้างคาวใน ในประเทศจีนเนี่ยถึงกว่า สองร้อย สายพันธุ์ แต่ค้างคาวในประเทศอื่นๆที่อยู่ทางใต้ของจีนเนี่ยซึ่งมีความหลากหลายด้านสายพันธุ์อีกมากมายยังไม่ได้มีการศึกษาเลย แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าไม่ได้มีเชื้อ สายพันธุ์อื่นๆที่ใกล้เคียงกัน อยู่ในค้างคาวเหล่านี้ในประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศเหล่านี้มีความหลากหลายด้านสายพันธุ์ของ ค้างคาวเนี่ยมากมากกว่าในประเทศจีนด้วยซ้ำไป และยิ่งกว่านั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่าไม่ใช่เฉพาะค้างคาวนะที่ต้องศึกษา สัตว์ป่าที่ถูกลักลอบค้าอย่างเช่นตัวนิ่มได้มีการค้นพบเชื้อเชื้อโควิด สิบเก้า เชื้อเชื้อที่คล้ายคลึงกับโควิด สิบเก้า ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวนิ่มที่ถูกลักลอบค้าแล้วก็ส่งไปในจีน ซึ่งก็แหล่งต้นตอเข้ามาจากประเทศในมาเลเซีย แล้วก็ผ่านประเทศในในกลุ่มทางด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
อืม
ก็เนี่ยก็เป็นตัวบ่งชี้ว่ามันยังมีช่องทาง ของสัตว์ที่เป็นแหล่งพาหะแล้วก็แหล่งแพร่เชื้อยังนักนักวิทยาศาสตร์ถึงได้บอกว่ามันเรื่องสำคัญจะต้องมีการขยายผลไปศึกษาค้างคาวในกลุ่มประเทศเหล่านี้ แล้วถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้หาคำตอบได้ทันทีว่าต้นตอของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย มาจากไหนจากการไปขยายผลไปศึกษาค้างคาวในประเทศนี้แล้วก็สัตว์ชนิดอื่นแต่อย่างน้อยเนี่ยอาจจะทำให้มีโอกาสได้ค้นพบแหล่ง ของ แหล่งที่เป็นพาหะมากขึ้นแล้วก็ไวรัสต่างอื่นๆมากขึ้นแล้วได้มีการเข้าใจช่องทางของการแพร่เชื้อข้ามสายพันธุ์นะครับจากสัตว์มาสู่คนซึ่งก็อาจจะเป็นข้อมูลเป็นความรู้ที่จะเอามาใช้ในการป้องกันการระบาดใหญ่ของโรคอุบัติใหม่ ครั้งต่อไปได้ครับคุณนิติการ
นั่นก็เป็นมุมมองของทั้งนักไวรัสวิทยาที่คลุกคลีกับองค์การอนามัยโลกรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ในหลายๆกลุ่มที่พุ่งเป้ามาในกลุ่มอาเซียนนะคะเอาละค่ะขยับมาที่สถานการณ์การประท้วงในประเทศไทยนะคะดำเนินมาต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วนักวิชาการก็จับตา movement นี้ของเหล่านักศึกษาไทยค่ะแล้วก็ถ่ายทอดมุมมองบนเวทีเสวนาที่จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะคะซึ่งคุณวัสมนก็เกาะติดเรื่องนี้มาแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาเล่าให้เราฟังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็การเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือมีมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เรื่องหลักๆเลย สอง เรื่องที่เราเห็นในการประท้วง อ่า เรียกร้องประชาธิปไตยที่ดำเนินมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ที่เราไม่เคยเห็นในการประท้วงครั้งก่อนๆค่ะ ก็มี สอง เรื่อง ก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือการใช้ Twitter เป็นพื้นที่หลัก เขาเรียกว่านอกจากจะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลแล้วเนี่ย ยังเป็นพื้นที่ที่ผู้คนที่ร่วมการประท้วงเนี่ยใช้เพื่อที่จะ อ่า เรียกว่าแสดงความ แสดงความโกรธ แสดงความรู้สึกสิ้นหวัง แสดงความรู้สึกเป็นอารมณ์ร่วมที่ต้องการที่จะมาประท้วงในครั้งนี้ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ อาจารย์เอมสินเพ็งค่ะ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการใช้ Twitter ในการประท้วงนะคะ ผ่านทาง แฮชแท็ก ที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงค่ะ ในช่วงการ ประท้วงก็คือ แฮชแท็ก เยาวชนปลดแอก ซึ่งอาจารย์เอมค่ะ บอกว่าเป็น แฮชแท็ก ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในช่วงของการรวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนะคะ อาจารย์เอมบอกว่าความน่าสนใจของการใช้ แฮชแท็ก นี้ค่ะ จุดประสงค์หลักเนี่ยก็คือมีเพื่อวิจารณ์เหตุการณ์การเมืองแสดงความเสียใจความผิดหวัง แล้วก็ที่น่าสนใจนะคะ คือใช้ในการแสดงความรู้สึกเสียใจความรู้สึกผิดหวังมากกว่าเพื่อใช้ส่งต่อหรือเพื่อระดมพลประท้วงค่ะ ซึ่งในจุดนี้อาจารย์เอมก็แสดงความเห็นค่ะว่าการใช้แฮชแท็กในลักษณะนี้นะคะ ชี้ให้เห็นว่าเป็นการใช้แฮชแท็กเพื่อแสดงถึงเอกภาพหรืออัตลักษณ์ของการเป็นเยาวชนปลดแอกมากกว่าเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการประท้วงค่ะ พยายามตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าผู้ใช้แฮชแท็กเยาวชนปลดแอกค่ะมักอภิปรายถึงประเด็นประชาธิปไตยฝ่ายค้านสิทธิมนุษยอ่าขอโทษค่ะสิทธิเยาวชนการศึกษาเศรษฐกิจแล้วก็ทางสถาบันนะคะอีกประเด็นนึงที่น่าสนใจค่ะก็คือผู้ใช้แฮชแท็กนี้ที่ได้รับการรีทวีตเป็นจำนวนมากค่ะก็เป็นผู้ใช้งาน Twitter ทั่วไปค่ะไม่ได้เป็นผู้มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นแกนนำประท้วงซึ่งอาจารย์เอ็มก็บอกว่า การใช้แฮชแท็กในลักษณะนี้นะคะก็เป็นการเน้นถึงการกระจายอำนาจในการชุมนุมทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปในอย่างวงกว้างมากขึ้นค่ะอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เป็นประเด็นน่าสนใจของการเรียกร้องประชาธิปไตยในครั้งนี้นะคะก็คือการที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาเป็นกระบวนการหลักในการประท้วงนี้เองค่ะโดยในเรื่องนี้นะคะอาจารย์กนกรัตน์เลิศชูสกุลเป็นอาจารย์ภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะได้ศึกษาโดยการสัมภาษณ์นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหนึ่งร้อยห้าสิบคนและนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยหนึ่งร้อยห้าสิบคนจากทั่วประเทศค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะอาจารย์อาอาจารย์กนกรัตน์ค่ะก็บอกว่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจค่ะที่ต่างจากการประท้วงครั้งก่อนเพราะว่าข้อเรียกร้องของพวกเขานะคะมีลักษณะที่เรียกว่าถึงรากถึงโคนมากโดยนอกจากจะเรียกร้องถึงความเท่าเทียมทางการศึกษาของโรงเรียนในตัวเมืองแล้วก็ชนบทนะคะยังเรียกร้องถึงเสรีภาพความเท่าเทียมทางสังคมแล้วก็ที่น่าสนใจค่ะก็คือเป็นกำลังเคลื่อนไหวหลักเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันค่ะอาจารย์กนกรัตน์นะคะก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าข้อเรียกร้องของพวกเขานะคะดุดันมากกว่าข้อเสนอของระดับศึกษาระดับมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำซึ่งอาจารย์กนกรัตน์ก็ได้หาคำตอบเรื่องนี้มาค่ะบอกว่าเหตุผลเนี่ยเพราะว่าประการแรก นักเรียนมัธยมเนี่ยเขาจะคาดหวังว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ปูพื้นฐานให้กับพวกเขาค่ะแต่ว่าเขาก็รู้สึกผิดหวังเพราะรู้สึกว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องของระเบียบเรื่องของผมเรื่องของการแต่งกายมากกว่าเรื่องของคุณภาพการศึกษาจริงๆแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะที่นักเรียนรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าไม่พอใจเนี่ยเพราะรู้สึกว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ยผลิตหุ่นยนต์จากการศึกษาแล้วก็ไม่ได้สอนเรื่องทักษะการปรับตัวการคิดวิเคราะห์รวมถึงความสามารถที่พวกเขาต้องใช้ในโลกปัจจุบันค่ะที่เป็นโลกเรียกว่าโลกยุค disruption แล้วก็เหตุผลประการสุดท้ายนะคะก็คือนักเรียนเหล่านี้ค่ะรู้สึกถึงการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็การทุจริตในโรงเรียนอย่างเช่นเรื่องของการทุจริตการก่อสร้างหรือว่าทุจริตค่าอ่าค่าอาหารกลางวันค่ะนักเรียนเหล่านี้เนี่ยเขาก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวในระดับโรงเรียนมาแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเวทีต่อไปที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้เคลื่อนไหวต่อไปก็คือการเคลื่อนไหวในเรื่องของการเมืองระดับชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นมุมมองของนักวิชาการนะคะที่จับตาปรากฏการณ์นักเรียนนักศึกษาไทยต่อการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยนะคะเอาละค่ะส่งท้ายวันนี้นะคะกันที่กระแสการประมูลงานศิลป์ดิจิทัลซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะคะล่าสุดมีผลงานศิลปะจากปลายพู่กันของหุ่นยนต์ที่หน้าตาเหมือนมนุษย์ชิ้นแรกของโลกจะเข้าสู่ตลาดประมูลภายในสัปดาห์นี้กันแล้วนะคะผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า Sophia Instantiation ค่ะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ความยาว สิบสอง วินาที แสดงเส้นทางของภาพศิลปินดิจิทัลวัย สามสิบเอ็ด ปี เอ่อ แอนเดรีย โบนาเซโต นะคะ ก่อนจะกลายมาเป็นภาพเขียนดิจิทัลของโซเฟียในที่สุด แต่เดี๋ยวก่อน เขาจะเอาไปประมูลก็จริงนะ แต่ว่าภาพเนี่ยยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ประมูลเสร็จแล้วปุ๊บ โซเฟียบอกว่าขอคุยกับผู้ชนะการประมูลหน่อย อยากเห็นหน้าจังเลย เพราะว่าพอจะเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยจะได้เก็บเป็นข้อมูลนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการจรดปลายพู่กันสโตรกสุดท้ายในผลงานชิ้นนี้ ถือว่าผลงานชิ้นนี้จะเป็นแบบชิ้นเฉพาะเจาะจงทีเดียว แล้วก็ไม่มีใครที่จะไปลอกเลียนผลงานนี้ได้นะคะ โดยงานศิลปะดิจิทัลในรูปแบบที่เขาใช้การการันตีความเป็นของแท้แน่นอนแบบด้วยระบบ เอ็น เอฟ ที หรือว่า Non-Fungible Token เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความแตกต่างกันในแต่ละชิ้นน่ะนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบกันได้เลย กลายเป็นกระแสนิยมอย่างมากในโลกแห่งการลงทุนในยุคนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อต้นเดือนมีนาคมผลงานศิลปะดิจิทัลของ Beeple นะคะ ถูกประมูลไปด้วยมูลค่าเกือบ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์มาแล้วนะคะ อ่ะ คุณจำเริญหรือคุณรัฐพลสนใจจะไปประมูล เพราะว่าจะให้โซเฟียได้เห็นหน้าได้วาดภาพ เอ่อ ช็อตสุดท้ายเนี่ย
ภาพเขียนเต็มบ้านแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวจะโดนแซวกันบ่อย อ้าว นี่มีมุมอีกนิดนึงนะ คุณรัฐพลเอาไปวางได้นะ เผื่อโซเฟียเขาบอกว่า เออ อยากจะวาดผลงานชิ้นนี้จริงๆนะคะ
ผมอาจจะไปเป็นแบบปรับโซเฟียไปเป็นแบบแล้วโซเฟียอาจจะเขียนไม่ออกเลยก็ได้
โซเฟียระบบรวนขึ้นมาทันทีนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งสามท่านคุณจำเริญ คุณรัฐพลนะคะ และคุณวัสมนค่ะ ที่มาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะ และติดตาม วี โอ เอ ไทยได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ